จอนหยุดเรียนเพื่อช่วยแม่ขายก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำ ส่วนพ่อออกจากงานเสมียนโรงสีของป้า บอกว่าจะไปรับจ้างในเมืองอุดร ไม่รู้ว่าจะได้งานทำหรือเปล่า จอนช่วยแม่ได้สักพัก ก็มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของจอน ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง วันหนึ่งแม่ให้เงินมาหนึ่งร้อยบาท บอกว่าให้ไปหาพ่อที่อุดร ไปอยู่เป็นเพื่อนยายไม่มีใครดูแล พ่อก็ได้งานแล้ว เป็นพนักงานเทศบาลเมืองอุดร พ่อเช่าบ้านข้างวัดมัชชิมวาท อยู่ห่างจากบ้านยายประมาณร้อยเมตร ถ้าไปถึงบ้านยายแล้ว พ่อก็จะมาหาเองล่ะ สบายใจได้ ให้อยู่กับยายนะ อย่าไปไหน จอนนั่งรถสองแถวจากบ้านที่อำเภอกุมภาวาปี มาลงห้าแยกอุดร เหลือเงินติดกระเป๋า เก้าสิบบาท มีเสื้อยืดยี่ห้อมองตะกูสีแดงใส่ด้วยนะ สมัยก่อนยี่ห้อนี้โก้จะตาย เออ มีกางเกงกับเกิบแตะหนึ่งคู่ มีแต่ตัวกับเสื้อผ้าเท่านี้แหละ ก็มันมีเท่านี้ดีที่สุดแล้วนะ จอนเคยมาหายายครั้งหนึ่งพร้อมกับแม่ ตอนยายกลับจากกรุงเทพเมื่อปีที่แล้ว ก็พอจะจำบ้านยายได้ อยู่สี่แยกชลประทาน มีห้องแถวไม้กระดานหนาๆชั้นเดียวเจ็ดห้อง เก็บค่าเช่าเป็นรายได้ ยายกับจ้อนอยู่สองห้องทะลุผนังเป็นห้องใหญ่ ห้องที่เหลือให้พวกสามล้อเช่าเดือนละสามสิบบาท ค่าไฟฟ้าจ่ายกันเอง ไฟฟ้าขณะนั้นยังอยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองอุดร จ้อนเพิ่งรู้ว่าพ่อมาเป็นพนักงานไฟฟ้าเทศบาลนี่เอง สำหรับน้ำใช้ก็ไปหิ้วมาจากชลประทาน ห่างจากบ้านประมาณร้อยเมตร จ้อนหาบน้ำไม่เป็น ก็ใช้วิธีหิ้วเอา พอห้าหกโมงเย็นก็จะไปหิ้วน้ำมาใส่ตุ่มมังกือ ตั้งไว้ที่หน้าบ้านจนเต็มตุ่มสองตุ่ม ของยายตุ่ม ของจ้อนตุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตุ่มมังกือ คือตุ่มอะไรอ่ะ
ก็ตุ่มดินดำธรรมดานี่เอง ไม่มีลายมังกรไงล่ะ ใส่น้ำได้แข็งแรงเหมือนกัน จ้อนเลยเรียกตุ่มมังกือน่ะ ด้านข้างจากห้องแถวแยกเป็นห้องครัว อ้อมไปด้านหลังมีห้องส้วมยกฐานสูง ใช้ร่วมกันทั้งหมด เข้าส้วมทีห้ามนั่งนาน เดี๋ยวคนรอต่อไปจะจูดจูดก่อน รั้วด้านหลังมีต้นมะขามใหญ่สองต้น เปรี้ยวจนตาปีขี้หูลั่นเลยละ มะม่วงทองดำอร่อยมากหนึ่งต้น มีสระน้ำขนาดครึ่งงาน เจาะแหนพืชน้ำขึ้นเต็มไปหมด น้ำในสระใช้เพียงตักมาราดส้วมเท่านั้น ห้ามใช้ดื่มกินเด็ดขาดเด้อ ถนนอุดรดุษฎีสมัยนั้นเป็นถนนลาดยางเก่าๆ ขรุขระไปสุดทางที่แยกบ้านห้วย มีต้นมะฮอกกานีปลูกเรียงรายสองข้างทาง ถนนกว้างพอรถสวนทางกันได้ ก็ยิ่งแคบลงไปอีก ยายไม่ค่อยชอบเด็กผู้ชายนักหรอก เพราะมันซนเป็นลิงว่างั้น เวลานั่งกินข้าวกับยาย ต้องนั่งพับเพียบเป็นเด็กหญิงให้เรียบร้อย ยายติดมารยาทผู้ดีน่ะ คงคิดว่าจ้อนเป็นเด็กผู้หญิงมั้ง จะได้นั่งพับเพียบเรียบหมื่น แต่จ้อนก็ต้องนั่งนะ พับเพียบเรียบสิบ ไม่ถึงร้อยจนตาตุ่มด้านแหละ ไม่งั้นยายไม่ให้นั่งด้วย และต้องเตรียมถ้วยใส่น้ำไว้ให้ยายชุบมือ เพราะยายเปิบข้าวด้วยห้านิ้ว จุ่มมือไม่ให้ข้าวติดมือบ่อยๆ เกือบเป็นเด็กหญิงแล้วสิเรา ปกติยายจะไปจ่ายตลาดเองแต่เช้า และทำกับข้าวเอง ยายทำกับข้าวอร่อยด้วยล่ะ ครั้งนี้ยายใช้ให้จ้อนไปซื้อน้ำตับสามขีด หมูสองขีด ผักอีตูหนึ่งกำจะเอามาผัด จากสี่แยกชลประทานไปตลาดใหญ่ประมาณหนึ่งกิโลเมตร เดินตามถนนหมากแข้ง ดูโน่นดูนี่ไปเพลินๆ จนถึงตลาดเช้าจอแจวุ่นวาย รถสามล้อมากมาย จ้อนแวะเข้าไปในตลาดซื้อตับหมูสามขีด หมูสองขีด ผักอีตูหนึ่งกำมือ ก็เดินกลับ จ้อนเอ๋ย โดนยายดุจนได้ ซื้อของมาผิดนะสิ คำว่าน้ำตับมันคือไส้กรอกหมู ไม่ใช่ตับหมู เป็นคำเรียกของคนเก่าแก่โคราช เวนไอ้จ้อน แต่ยายก็ไม่ว่าอะไร มีเคืองนิดๆ ขอโทษครับ ยาย ใครจะไปรู้นี่ ยาย นี่ อ๋อ คุยตั้งนาน ยังไม่ได้บอกชื่อยายเลย ยายชื่อขำ อายุ แปดสิบ ปีกว่า หูตึงด้วยนะ เวลาคุยกับยายต้องป้องปากจ่อที่หูแล้วพูด จึงจะได้ยิน ยายมีพื้นฐานคนโคราช เวลาคุยจะมีสำเนียงไอ้บึ้งคนโคราชกันเอง ชัดมาก ฟันร่วงหมดปากแล้ว เขาเรียกคางแบ้ม ไม่เหลือฟันเลยสักซี่ มีแต่เหงือก ไม่มีฟันก็จริง แต่ยายติดเคี้ยวหมาก หมากที่คนโบราณสมัยพระเจ้าเหาเขาเอามาเคี้ยวต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง หรือยามว่างมาดั้งเมากันนั่นแหละ เอจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยายว่าผู้ดีเขาเคี้ยวกัน แต่จ้อนไม่เชื่อ น้ำหมากเหม็นจะตาย ยายพูดเข้าข้างตนเองมั้งนะ ให้ดูดี
อ้าว ยายเหลือแต่เหงือก จะเคี้ยวหมากไงล่ะ ไม่เจ็บเหงือกหรือ
ยายมีกระบอกทองเหลืองใช้ตะบันหมากอยู่หนึ่งชุด เมื่อเอาหมากกับพลูที่ป้ายปูนแดงแล้ว ก็ม้วนยัดใส่กระบอก ใช้แท่งทองเหลืองเล็กๆ คล้ายไขควงปากแบน ตำลงไปให้หมากพลูแหลกจนละเอียดได้ที่ แล้วหันด้ามแท่งตำกดให้หมากพลูอัดกันให้แน่น เอานิ้วดันก้นกระบอกทองเหลืองขึ้นมา หมากพลูที่จับกันเป็นก้อนก็โผล่ขึ้นมา หยิบเข้าปากเคี้ยว สักพักก็บ้วนน้ำหมากปริดลงกระโถน ทีนี้ก็อมบ้างเคี้ยวบ้าง จนหมากรสจืดก็ขายทิ้ง จ้อนตำหมากให้ยายทุกวัน จนรู้สูตรที่ยายชอบ ทำจนชำนาญ แต่ที่จ้อนสงสัยคือ ตะบันหมากยายไม่เคยเห็นยายล้างเลย ตะบันเข้าไปได้จังไดยายครับ เมื่อกินข้าวเช้าเสร็จ เก็บสำรับ ล้างถ้วยชามเสร็จ ยายจะให้จ้อนถือตะกร้าหมากเดินตามหลังไปบ้านเจ๊เฮียง ทุกวัน ไปตามถนนหมากแข้ง เลยธนาคารออมสินปัจจุบันนี้นิดหน่อย เป็นห้องแถวไม้กึ่งบ้านสองชั้น รู้ไหมยายมาทำอะไร เอาให้เดาหนึ่งนาที เจ๊เฮียงอยู่บ้านพร้อมกับบรรดานานาป้าสี่ห้าคน อยู่ชั้นบนบ้าน เป็นห้องไม้สี่คูณสี่ ผืนปูเสือน้ำมัน กำลังล้อมวงฟาดรูปเหมือนกัน สนุกเชียว รู้ละ ยายมาเล่นไพ่ตอง นี่ขนาดหูตึง ยังให้ไอ้จ้อนมานั่งมานอนรอยายเล่นไพ่ ชีวิตเองไอ้จ้อน เฮ้อ ก็เวลายายไม่อยู่หนีไปเที่ยว กลัวจะเป็นอันตรายนั่นเอง คลิปนี้พอจะรู้ความเป็นอยู่เล็กๆน้อยๆของคนเก่าๆนะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังให้จ้อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ